สวัสดีป้อแม่ปี้น้องชาวเฟซบุ๊กทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอและมาแนะนำตั๋วเก่านะครับผม ตั๋วผมจื้อเล่นจื้อกันนะครับผม ในโลกออนไลน์ฮ้องกั๋นว่า Modkanfire นะครับผม Modkanfire ตั๋วนี้ขบบ่เจ็บนะครับผม ขบก็แค่แสบๆ คันๆ นะครับผม นะครับ ภาพตี้ท่านได้เห็นตรงนี้ก็คือบ้านผมตี้จังหวัดแป้นะครับผม กะรอบๆ บ้านผมจะปลูกเก๊ามะม่วงพันธุ์ไต้หวันไว้นะครับ ว่าปลูกไว้หกเก๊านะครับ ต๋ายไปเหียเก๊า ต๋อนนี้เหลือห้าเก๊านะครับ อันนี้ก็เป๋นบริเวณรอบๆ นะครับ บ้านผมก็ติดถนนหลวงนะครับผม ถนนวังซ้ายนะครับ อันนี้ก็ถึงเวลาตี้ผมต้องนะครับ โบกมือลาป้อกับแม่นะครับผม ไปทำงานตี้เจียงใหม่นะครับผม กะนะครับ มาถึงก็มีไอ้เตี้ยนะครับ รอกิ๋นขนมอยู่ แล้วก็อันนี้ก็คือนะครับ กิจวัตรประจ๋ำวันของผม Modkanfire เนาะนะครับผม ก็เป๋นไรเดอร์ของ Grab นะครับผม แล้วก็รีวิวสินค้านะครับผม แล้วก็นะครับ โอ้ย ไปเร็วแต๊เร็วว่ะนะครับผม ก็มีนะครับ รีวิวสินค้าตวยนะครับผม แล้วก็ฝนตกฝนหืน ผมก็ต้องไปวิ่งงานนะครับ อันนี้ก็นะครับ มาอู้นะครับ กับป้อแม่ปี้น้องนะครับ ทำคลิปนะครับ ว่างๆ ก็มาทำรีวิวอาหารตวยนะครับผม แล้วก็รีวิวสินค้าตวยนะครับผม ก็นะครับ อยากจะฝากเนื้อฝากตั๋วไว้ตวยนะครับผม อันนี้ก็เป๋นสินค้าตี้ผมรีวิวนะครับผม ก็จะมีพวกน้ำหอม เซรั่มนะครับ สกินแคร์ ไอเทม for rider นะครับผม กะบ่มีหยังนักนะครับผม กะว่างๆ กะไปวิ่งแกร็บพ่องนะครับ ถ้าบ่มีงานรีวิวกะไปวิ่งแกร็บนะครับ กะต๋อนนี้กะแต่งเนื้อแต่งตั๋วนะครับ ใส่หมวกเอี้ยโม่งคลุมหน้าคลุมต๋านะครับผม แล้วกะเดี๋ยวก่อนตี้จะไปวิ่งแกร็บกะเซลฟี่หื้อหน้อยนึ่งนะครับผม เซลฟี่ ใส่เสื้อแกร็บนะครับ ใส่เครื่องแบบนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับผม คลิปนี้ผมขอตั๋วลาไปก่อนเน่อ บ๊ายบาย